อ๋อ
อะค่ะ
ค่ะ
อ่า
นั่นพี่อะเนาะ
ค่ะ
อ่า
ที่ไปทำงาน
สวัสดีอีกครั้งนะคะ
อ้วนๆ
อันนี้จะแนะนำว่าเป็นอ่าชนเผ่าพื้นเมือง
ค่ะ
เผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยของเราอยู่ที่
กลางทุ่งนานู่น
เอ่อตำบล
อ๋อวันนี้ไม่อยู่
บ้านป่าดู่นี่นะคะชื่อเป็นเป็นเผ่าอาคานะคะ
เมื่อก่อน
ค่ะ
เป็นชนพื้นเมือง
ค่ะ
ตัวแทนเผ่าพื้นเมืองคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เขาไม่อยากไปอยู่นะ
แล้วที่นี่จะมีกลองใช่ไหมคะ
จะมีกลองค่ะ
ค่ะ มีกลองเนาะ
อ่ะหรือบอกยังไงไม่รู้
มีกลองที่เอ่อทำด้วยฝีมือตัวเองเลยนะคะ อันนี้เป็นไม้หรือเป็นอะไรคะ
ไม้
ไม้เนาะ และอันนี้ก็เป็นไม้
แล้วมีหนังนะคะ
อันนี้เป็นหนังอะไรคะเนี่ย
หนังวัว
หนังวัวเนาะ เอ่อ ชื่อ
ชื่อคุณสุ
เขามันชื่ออะไร
อ่ะลุงลุงฮง
อะไรอะ
ชื่ออะไรนะคะ
ลุงอะไรนะ
ชื่ออาซอ
อาซออาซอทำเอง อันนี้ก็อาซอทำเอง นี่ก็หนังวัวเนาะ
ด้วยมือของ
ด้วยมือของอาซอเองเนาะ อันนี้เป็นไม้หรือเป็นปูนคะเนี่ย
เป็นไม้
โอ้โห
ค่ะ
อืม อันนี้ก็ไม้ของอาซอทำเอง อันนี้ก็ทำแล้วแต่ยังหาหนังวัวไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพิ่งท
โอ้เพิ่งทำ
อันนี้เพิ่งทำแล้วนี่เป็นไม้แล้วก็มาแกะสลัก เป็นรูปของกลองเป็นไม้ท่อนเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแกะต่อเนื่องเป็นรูปของกลองโดยเฉพาะ ต่อไปก็ยังต้องทำเอาเอาหนังนี่มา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 ปิดตรงนี้ แล้วก็ถักทอรอบตรงนี้
ก็จะเป็น
ก็จะเป็นกลองเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นกลองขนาดเล็กอะค่ะ โทษนะคะ
ำลงออกไม่ได้
โอ้
ลงออกไม่ได้ไม่ได้
โอ้ลมมันออกไม่ได้ต้องยกขึ้น
ลมออกไม่ได้ต้อง ต้องอย่างนี้
ต้องเอียง
ต้องอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
อืม
ตีกับกลางเลย
ใช่ไหมฮะอาซอ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้วันนั้นเราดินไปทันเราขายของได้เลยนะเห็นป่ะ วันนั้นเลยมากั้นแล้ว
คืออย่างนี้นะคะอาซอบอกว่าการที่เราวางกลองแบบนี้นะคะ ลมมันจะไม่ออกทางก้นมันพูดง่ายๆนะทางท้ายมัน แต่ถ้าเรายกขึ้นนี้นะคะ ลมมันจะออกทางนี้เสียงก็จะดังขึ้นนะคะ อย่างเช่น
ใส่แล้วก็
ถูกต้องนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ